สวัสดีค่ะ นัทนะคะ วันนี้นัทจะมารีวิวนะคะ กับตัว Ranger FX four นั่นเอง วันนี้แต่งสวยมากๆเลยนะ วันนี้เป็นชุด hammer นะคะ มานัทจะมาแนะนำทีละตัวทีละชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนกันชนหน้านะ เป็นตัว hammer นะคะคำว่า Ford F O R D นะคะ นัททำเป็นสีแดงตัดดำให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงสองชั้นนะคะ ก็จะมีชุดครอบดำด้านรอบคันเลย มาเดี๋ยวนัทจะพาชมรอบๆคันนะคะ นี่ คันนี้ติดเป็นชุดดำด้านนะคะ รอบคัน แล้วก็จริงๆตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ อะค่ะ คือตัวมือจับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงตัวกระจกเนี้ยคือเขาจะเป็นดำเงาอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยคือลูกค้า request มาว่าอยากได้เป็นตัวครอบดำด้านนะคะ แล้วก็มีคำว่า Ranger สีแดงๆนะคะ ตรงนี้ โอเค แล้วก็มาดูที่ตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อจะเป็นขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ แล้วก็ตัวแม็กเป็นแม็กลายเดิมของตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ ก็คือเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นยาง บี เอฟ ให้นะคะ ก็จะขนาดอยู่ที่ สองหกห้า หกห้า นะคะ อ่า ตัวราวหลังคานะคะ ตัวราวหลังคาเป็นตัวดำด้านเนาะ นี่ คันนี้ roll bar เป็น roll bar เดิมของรถนะคะ ก็คือมาจากโรงงานเลย ก็ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ คือลูกค้าใช้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวสติกเกอร์ ลูกค้าเน้นว่าอยากได้ตัวภาษาอังกฤษแบบนี้ แล้วก็เป็นตัว สาม ที ดี แบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวนะพามาดูรอบคันอีก ตัวครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเราจะมีตำว่า Ranger อยู่ด้วยนะคะ เป็น Ranger ตัวสีแดง กันชนหลังนัดใส่ให้เป็นกันชนหลังของ hammer เช่นกันนะคะ ก็จะเป็นตัวโอบท้าย โอบท้ายเนาะ ตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ว่าลูกค้าชอบจัดให้ค่ะ นี่ จะมีดับท้ายด้านหลังด้วยนะคะ เป็นครอบมือจับด้วย จะต้องบอกว่าตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ค่ะ ตัว liner อ่ะ คือเขาจะไม่มีขอบกระบะตรงนี้นะคะ คือจะไม่มีตรงนี้เลย อันนี้เราติดให้ลูกค้านะคะ ของเดิมคือลูกค้าด้วย กันชนหน้าหรือว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืนให้ลูกค้าด้วยนะคะ สวยมากๆ อันนี้ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็คือลูกค้าท่านใดนะคะ ถ้าสนใจรถฟอร์ดแต่งสวยๆแบบนี้ ก็สามารถทักเข้ามาหานัทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม เก้า เก้า สี่ สอง สี่ นะคะ หรือว่าติดต่อนัทได้ทางเพจนะคะ เพจของนัทก็จะเป็น ฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด by เซลนัทและเซลบอยนะคะ เบอร์นะสามารถบันทึกเบอร์แล้วขึ้นไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ เพจของนัทจะมีแอดมินคอยดูแลนะคะ ช่วยคอยตอบคอยตอบคำถามให้ลูกค้าเนาะ อันนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาถามนัทได้นะคะ จะมีแอดมินเราคอยตอบให้อยู่เลย สวยมากๆ เป็นไงบ้างเอ่ย ก็คือเดี๋ยวถ้านัทแต่งรถคันไหนเพิ่มนะจะมารีวิวเพิ่มนะคะ คันนี้นัทก็รีวิวครบละ สวยจบลูกค้ากำลังมารับรถแล้ว ค่ะ นี่นะ อย่าลืมนะคะ เบอร์นัทนะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม เก้า เก้า สี่ สอง สี่ นะคะ แล้วก็เบอร์บอยนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ สอง สี่ หนึ่ง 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 นะคะ เป็นเซลล์นัทและเซลล์บอยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวนัทเอาลง YouTube ให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ